สวัสดีครับต้น
สวัสดีครับพี่เก่ง
เข้าเรื่องเราดีกว่าครับเรื่องเล่าจากงานศพรุ่นน้องเล่าเรื่องนี้ให้ฟังยังไงครับต้น
ครับผม ครับผมก็เริ่มเลยนะพี่เก่ง
อืม ครับผม
ครับก็สวัสดีพี่เก่งพี่โก้พี่รถเอ็มเอ็ดวีแล้วก็คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ครับผม
ก็คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของน้องคนหนึ่งเขา
อือฮึ
เล่าให้ฟังมาอีกทีหนึ่งผ่านมาประมาณ10 ปีนะครับ
ครับ
ที่ บ้านแล้วก็วัดแห่งหนึ่งที่อยุธยานะฮะ
อือฮึ
ก็ชื่อในเรื่องเนี่ยผมให้ชื่อน้องคนนี้ว่าเป็นน้องชัยแล้วกันนะครับ
ครับ
ก็เกิดขึ้นในตอนที่น้องชัยคนนี้แล้วก็เพื่อนเนี่ยยังบวชเป็นพระใหม่อยู่
อืม
น้องชัยเขาก็ เล่าว่าตอนที่บวชไปเนี่ย
ครับ
มันก็มีวันหนึ่ง วันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยหลังจากที่ทำนู่นทำนี่เสร็จตอนเช้าออกไปบิณฑบาตอะไรเสร็จแล้วเนี่ยก็คือหลังจากที่
อือฮึ
บวชไปได้ประมาณ1 อาทิตย์แล้วเนี่ย
อืม
วันนั้นเป็นวันอาทิตย์ตอนเย็น
ครับ
เขาหลังจากที่ทำวัดทำอะไรเสร็จในช่วงเย็นแล้วเนี่ย
อือฮึ
ก็มีพระผู้ช่วย ที่เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะฮะเขาก็
ครับ
ท่านก็ได้เดินมาทาง มาหาทางพระชัยกับเพื่อนเนี่ยบอกว่าเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวพระเนี่ยไม่ต้องไปบิณฑบาตนะ
อืม
พอดีมีกิจนิมนต์ไปที่บ้านหลังหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเขามีเป็นงานศพพี่เก่ง
อืม
ท่านผู้ช่วยเนี่ยก็บอกว่าเขาสวดมาได้ประมาณ6 วันแล้ว
ครับ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันที่7 เขาก็เดี๋ยวจะทำการนิมนต์พระเนี่ยไปสวดที่บ้าน
อือฮึ ครับ
พอ พระชัยเนี่ยได้ยินแบบนั้นก็โอเค พรุ่งนี้ก็ไม่ได้ออกบิณฑบาตพอมาวันรุ่งขึ้นเนี่ย
อือฮึ
ทางเจ้าชัยเนี่ยเขาก็ตื่นขึ้นมาประมาณตี 4 หลังจากทำวัดเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ก็มีรถมารับพระไปยังบ้านที่จัดงานศพนะพี่เก่ง
อือฮึ
ก็จะมีพระที่วัดเนี่ยไปทั้งหมด5 รูป
ครับ
ก็จะรวมพระชัยกับพระเพื่อนด้วยเนี่ยที่บวชไล่เลี่ยกันเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนกัน
อืม อืม
พอไปถึงบ้านแล้วเนี่ยลักษณะบ้านเนี่ยมันก็จะเป็นบ้านไม้ตามต่างจังหวัดทั่วไปพี่เก่ง
ครับ
ที่จะเป็นบ้านยกใต้ถุนสูง
อือฮึ
แล้วก็ขึ้นไปบนบ้านเนี่ยพอตอนเดินขึ้นบันไดไปเนี่ย
อือฮึ
ก็จะเห็นเป็นโลงศพตั้งอยู่บนบ้าน
ครับ
แล้วก็จะมีพวงหรีดเนี่ยตั้งอยู่
อืม
ก็พระทั้ง5 รูปเนี่ยเขาก็จะทยอยไปนั่งอยู่ที่ตรงหน้าโลงนะฮะ
ครับ
เพื่อที่จะเตรียมสวด
อือฮึ
ชายบอกว่าขณะที่กำลังไปนั่งอยู่ตรงหน้าโลงในตอนที่จะเตรียมสวดเนี่ยก็หลวงตาที่มาด้วยกันเนี่ย
อา อืม
ท่านก็เกิดรู้สึก อยากจะเข้าห้องน้ำ
อือฮึ
ซึ่งห้องน้ำเนี่ยก็อยู่ด้านล่างของบ้าน
ครับ ต้น
ก็เลย
อืม
ฮัลโหลครับพี่
อะฮะ
ก็เลยทำให้พระทั้งหมดที่จะสวดเนี่ยก็คือต้องรอท่านก่อน
อือฮึ
ช่วงระหว่างที่รออยู่เนี่ย ทางพระชัยกับเพื่อนเนี่ยก็นั่งอยู่ใกล้กับโลง
ครับ
สักพักหนึ่งนั่งนั่งไปพักหนึ่งพี่เก่ง
อือฮึ
ชัยบอกว่าได้ยินเสียงเคาะดังก๊อกก๊อกก๊อก
เคาะมาจากไหน
ดังมาจากในโลงพี่
เฮ้ย
พอได้ยินเสียงแบบนั้นเสร็จเนี่ยเพื่อนของพระชัยเนี่ยก็หันหน้ามาหาทันที
อา ครับ
แล้วก็เอ่ยปากถามชัยว่า
อืม
เฮ้ย ท่านได้ยินเสียงอะไรไหม
อือฮึ
พอพูดแบบนั้นเสร็จปุ๊บชัยก็พยักหน้าตอบสักพักหนึ่ง
อืม
ชั่วอึดใจเดียวพี่เก่งก็มีเสียงก๊อกก๊อกก๊อกดังขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
เหรอ
คราวนี้ทั้งคู่ก็หันหน้ามองกันแล้วก็มองหาที่ไปที่มาของเสียงเนี่ยปรากฏว่าพอหาไปหามาเนี่ยปรากฏว่า มันดังมาจากในโรงทั้งคู่เนี่ยมั่นใจเลยว่าไอ้เสียงเนี้ยมันดังมาจากในโรงแน่ๆ
ครับ
พอเห็นแบบนั้นแล้วเนี่ย ทางพระชัยและเพื่อนเนี่ยก็เลย หันมามองหน้ากัน
อืม
แล้วก็ขอตัวลงไปเข้าห้องน้ำข้างล่าง
ครับ
เพื่อที่จะเดินลงไปหาหลวงตาเนี่ยให้ท่านรีบขึ้นมาสวดจะได้เสร็จจะได้รีบกลับกันสักทีอะไรแบบเนี้ย
อืมอืม
ก็คราวนี้เนี่ยหลังจากที่ตอนที่ลงมาข้างล่างเนี่ยก็
ครับ
มองหาหลวงตาก็ไม่เห็นคราวนี้พอไม่เห็นปุ๊บก็ไปเจอคุณตาคนหนึ่ง
อือฮึ
ใช่บอกว่าท่านก็จะผอมๆหน่อยก็นั่งอยู่บนแคร่ข้างๆห้องน้ำนั่นแหละฮะ
ครับ อะฮะ
ก็ระหว่างที่ชายกับเพื่อนเนี่ยมองหาหลวงตาแต่ไม่เห็น
อืม
ทางพระเพื่อนของชัยเนี่ยก็เลยถามตาคนนี้ว่าโยม หลวงตาที่มาเข้าห้องน้ำเนี่ยไปไหนแล้วล่ะ
ครับ อืม
อาตมาลงมาตามท่านเนี่ย
อืม
ก็พอพูดแบบนั้นไปปุ๊บ ทางตาคนนี้ก็หันมองซ้ายมองขวาแล้วก็บอกว่าอ๋อ
หือเสียงอะไรอะ
หลวงตาท่านเดินออกไปหน้าบ้าน
อา
เดินออกไปสูบยานะครับ
อะฮะ
พระ คราวนี้พอพูดแบบนั้นเสร็จปุ๊บแล้วแกก็เงียบไปสักพักหนึ่ง
ครับ
แล้วแกก็พูดต่อว่าอยู่ดีแกก็พูดว่าเนี่ยผมก็อยู่บ้านนี้แหละ
อืม
แต่ไม่ได้นอนในห้องมาหลายวันแล้วลูกหลานเขาเปลี่ยนที่นอนให้ใหม่เนี่ย
อืม
นอนไม่ค่อยสบายเลย
อะฮะ
รู้สึกนอนปวดหลังปวดอะไรยังไงก็ไม่รู้
ครับ
ก็คราวนี้เนี่ย พอได้ยินแบบนั้นแล้วเนี่ย ทางพระชัยเนี่ยก็ถามว่าเอ้าทำไม ลูกหลานทำแบบนั้นเลยโยม
อืม
คุณตาก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วก็ยิ้มก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรท่านผมแก่แล้ว
อืม อืม ครับ
นอนยังไงก็ได้เนี่ย
อืม
นอนแค่นี้แหละ
อืม
คราวนี้พอพูดเสร็จแล้วเนี่ย แกก็เดินไปหลังบ้าน
ครับ
ที่ตอนที่เดินไปหลังบ้านเนี่ย ทางชัยกับพระเพื่อนเนี่ยก็เห็นว่าหลวงตาเนี่ยท่านกำลังเดินมาพอดี
อืม
แล้วพออีตอนที่ท่านเดินมาเนี่ย ก็เลยชวนกันขึ้นไปบนบ้านขึ้นไปสวดมนต์
ครับ
ก็ตามด้วยพอหลังจากที่สวดมนต์เสร็จอะไรเสร็จแล้วเนี่ย
อือฮึอือฮึ
พอฉันอาหารเสร็จเนี่ยก็ให้พรต่อ
ครับ
หลังจากที่เสร็จพิธีพี่เก่งขณะที่กำลังเก็บของใส่ย่ามกันอยู่
อืม อือฮึ
นั้นเนี่ย
อืม
ชายบอกว่าก็เห็นลุงคนนี้เดินไปเดินมาเดินไปยกกับข้าวเดินหยิบจับนู่นนี่นั่นเนี่ยอยู่บนบ้าน
ครับครับ
คราวนี้พอหลังจากที่เห็นแบบนั้นเสร็จแล้วเนี่ยพอทำนู่นทำนี่เสร็จแล้วอีตอนที่พระทั้งหมดเนี่ยกำลังจะเดินลงบันไดเนี่ยแกก็นั่งยองๆแล้วยกมือไหว้เหมือนแบบ
อืม ครับ
ส่งพระอะไรแบบเนี้ยนะฮะ
อืม
ทางชัยเนี่ยก็หันไปมองทางโลงศพปรากฏว่าก็
อืม
มันไม่มีรูปพี่เก่ง
ไม่มีรูปตั้งหน้าศพ
ใช่ไม่มีรูปตั้งหน้าศพทางชัยเนี่ยก็นึกในใจว่าแปลกเว้ยทำไมถึงไม่มีรูปคนตายตั้งอยู่อะไรแบบเนี้ย
อืม อืม เออๆเออเออ
ตอนนั้นก็สงสัยอยู่แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรก็
อะฮะ ครับ
เดินลงไปที่ตอนที่เดินลงไปเนี่ยก็หันไป
อืม
คุยกับพระเพื่อนบอกเฮ้ย
อืม
ท่าน ทำไมแปลกนะทำไม ศพที่นี่ถึงไม่มีรูปตั้งหน้าศพวะเอ๊ะนึกว่ามันจะไปไหนมันจะ
อืมๆ
หรือเขาไม่นิยมตั้งกันก็คือพูดเล่นพูดอะไรกันแบบเนี้ย
เออ
แล้วก็หัวเราะกัน
อือฮึ
ขณะที่ตอนที่เดินลงไปแล้วตอนเตรียมตัวที่จะขึ้นรถเนี่ย
ครับ
ก็หันไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง
อือฮึ
เขาก็เดินถือรูปเดินสวนขึ้นไป
อืม
แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยชายก็ได้ยินว่าเขาก็ตะโกน บอกคนในบ้านว่าเนี่ยหนูเอารูปคุณตาไปใส่กรอบมาให้แล้วนะอย่าให้แมวมันขึ้นมาเล่นบนบ้านอีกนะ
อ๋อ
ก็พอชายได้ยินแบบนั้นเนี่ย
อ๋อ ครับ
ก็เลยรู้ว่าอ๋อ อาจจะเป็นเพราะว่าแมวมันขึ้นไปเล่นจนรูปร่วงแตกแล้วก็ผู้หญิงคนเนี้ยก็เลยเอารูปไปใส่กรอบมาให้มาใหม่
เออๆๆๆเออ
หรือจะเป็นเพราะแบบนี้ อ่ะ ก็คือพอหลังจากนั้นเนี่ยก็คือพอหลังจากทำอะไรเสร็จเนี่ยก็ขึ้นรถกลับไปขับกลับมาถึงวัดแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ทำนู่นทำนี่ทำวัดทำอะไรตัดหญ้าอะไรแบบเนี้ยพี่เก่งสักพักหนึ่งจนถึงช่วงเย็น
อืม อือฮึอืม ครับ
แล้วก็คือหลังจากที่สวดมนต์ทำวัดเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยก็กำลังจะเข้านอนตามปกติ
อือฮึ ครับ
อีตอนที่ชายบอกว่าอีตอนที่นอนไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็คือทางที่วัดเนี่ยไอตอนนอนเนี่ย
อือฮึ อืม
มันเป็นวัดตามต่างจังหวัดต่างอำเภอพี่เก่ง
อือฮึ
จะนอนโดยการกางมุ้งนอนก็คือเหมือนแบบยุงมันเยอะอะไรแบบเนี้ย
ครับ
แต่บอกว่าก็หลับไปตอนไหนก็ไม่รู้คราวนี้เนี่ยเหมือนมาสะดุ้งตื่น
อือฮึ อืม
ประมาณ เที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรแบบเนี้ย
ครับ
ชายบอกว่าคือได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินอยู่ข้างนอกโบสถ์ที่เป็นรอบกุฏิเนี่ย
อาๆ
ตอนแรกก็คิดว่าหรือว่าจะเป็นพระเพื่อน เดินหรือเปล่าแต่เอ๊ะก็ไม่น่าจะใช่เพราะว่าตอนนอนก็ล็อกกุฏิอะไร
ครับ
เรียบร้อยแล้วนี่นะ
อืม
ขณะที่กำลังนึกไปนึกมาพี่เก่ง
อือฮึ
ตาก็พยายามมองหาที่มาของเสียง
อือฮึ
ปรากฏว่าพอมองหาที่มาของเสียงเนี่ยก็มองไปข้างนอกมุ้ง
ครับ อือฮึ
สิ่งที่เห็นก็คือเป็นร่างของคนคนหนึ่งพี่เก่ง
เป็นร่างคนอืม
ใช่นุ่งกางเกงเหมือน กางเกง ขาสั้นที่เป็น เหมือนกางเกงพวกขาก๊วยพวกอะไรแบบเนี้ย
อาๆๆๆ
แล้วก็ใส่เสื้อสีขาว
ครับ
เขาเหมือนเดินหาอะไรอยู่ข้างนอกกุฏิ
อือฮึ
อยู่นอกมุ้งไม่นอกกุฏิคือข้างนอกมุ้ง
อืมอืม
ก็คือพอหลังจากที่ชายเห็นแบบนั้นเสร็จแล้วก็แปลกใจว่าเฮ้ย
อือฮึ
ใครวะ
อืม
ญาติโยมที่ไหนเนี่ยมาเดินหาอะไรเนี่ย
เออดึกๆดื่นๆนะอืม
ชายก็ ใช่แล้วที่สำคัญคือมันในกุฏิ
ครับ
ชายก็เปิดมุ้งไปแล้วก็ถามว่าใครอะ
อืมๆ
โยมมาเดินหาอะไรในกุฏิ
อือฮึ
ปรากฏว่าร่างนั้นก็ยังไม่หยุดก็คือเหมือนเดินไปตรงนู้นทีตรงนี้ทีนึง
อืม ครับ
พอสักพักหนึ่งชายก็เริ่มแปลกใจแล้วก็เริ่มตกใจคราวนี้เหมือนก็ตอนนั้นเนี่ยบอกว่ายังไม่คิดหรอกว่าจะเป็นผีหรือว่าเป็นอะไร
อือฮึ อือฮึ
ก็เปิดมุ้งไปแล้วก็ กำลังที่จะเดินไปเปิดไฟพอจังหวะที่กำลังจะเดินไปเปิดไฟเนี่ย
ครับ อืม
มันเหมือนมีอะไรดึงชัยไว้พี่เก่ง
อะฮะ
ดึงแล้วจนถอยหลังกลับมาแล้วจนแบบเหมือนก็คือเหมือนมาล้มตัวนอนอยู่ในมุ้งอ่ะ
โอ๊ยเออ
ปรากฏว่าพอ เหมือนมีอะไรดึงแล้วมาล้มตัวนอนอยู่ในมุ้งเนี่ยปรากฏว่า
อืม
แล้วพอสักพักนึงเนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือ เป็นร่างของชายคนนี้ค่อยๆเดิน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 สักพักหนึ่งเดินมันหยุดอยู่ที่ตรงข้างมุ้ง
ครับ
แล้วก็ค่อยๆเอาหน้าเนี่ยแนบมาตรงมุ้งพี่เก่ง
อืม
พอหน้าแนบมาตรงมุ้งเนี่ยคราวนี้เนี่ยพี่เก่ง
ครับ
นึกออกใช่
เออนึกออกมันก็จะเป็นลู่มุ้งเข้ามา
ไหมฮะไอ้พอเวลา มันก็จะลูกมุ้งแล้วมันก็จะเป็นหน้าคน
อืม อืม อืม
ชายบอกว่าไอ้ตอนนั้นที่เห็นเนี่ย ชายจำได้เลยว่าเฮ้ย เป็นลุงคนนั้นนี่หว่าที่เจอเมื่อตอน
ตอนหัวค่ำ
เช้าที่ไปสวดที่
อา
ไปสวดที่บ้านนั้นนี่หว่า
อา
พอสักพักหนึ่งลุงคนนี้แกก็ค่อยๆยิ้มแล้วแกก็
อืม
ร่างนั้นมันก็หายไปพี่เก่ง
อืม
ปรากฏว่าพอชายเห็นว่าหายไปปุ๊บก็มองหาว่าหายไปไหน
ครับ
แล้วก็รู้สึกตัวได้ว่ามันเหมือนมีอะไรเนี่ยขยับขยับอยู่ข้างๆชายก็ค่อยๆหันมามองก็ปรากฏเป็นร่างของลุงคนนี้มันนอนอยู่ข้างๆ
อะฮะ อุ๊ย เหรอ
มันนอนอยู่ข้างๆชายพี่เก่ง
อืม
แล้วก็ยิ้มแล้วก็พูดว่าพระ
เออ
ที่นอนที่บ้านอ่ะมันนอนไม่ค่อยสบายเลยขอมานอนด้วยสักคืนหนึ่งได้ไหมพูดแบบเนี้ย
อืมอืม
ชายพอเห็นมันก็พยายามจะขยับตัวขยับตัวคราวนี้มันก็ขยับตัวไม่ได้
ครับ
แล้วก็
อืมๆ
สายตาก็หันไปมองลุงคนข้างๆเนี่ยปรากฏว่า
ครับ
ขณะที่กำลังนอนอยู่พี่เก่ง
อะฮะ
เหมือนร่างนั้นเนี่ยมันค่อยๆเหี่ยวค่อยๆเหี่ยวค่อยๆเหี่ยวแล้วก็ค่อยๆแห้ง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 สักพักหนึ่งพอแห้งเสร็จปุ๊บมันมีกลิ่นที่เป็นกลิ่นเหมือนแบบกลิ่นสาบๆกลิ่นแบบเหม็นเน่าแบบแห้งๆอ่ะพี่
อื มๆๆๆนึกออกเลย
ตลบอบอวนอยู่ในมุ้งเลย
ครับ
สักพักหนึ่งชายคราวนี้เนี่ยพอรู้แล้วว่าเจอกับอะไรก็นอนสวดมนต์บอกเนี่ยเดี๋ยวจะสวดมนต์จะแผ่เมตตาไปให้อะไรแบบเนี้ย
อื มๆๆ
พอหลังจากที่นอนสวดมนต์นอนอะไรแบบนั้นไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็
ครับ
หลับตาแล้วก็ลืมตามาก็เห็นเป็นร่างชายแก่คนนี้ยังนอนอยู่ข้างๆ
แล้วก็
คราวนี้
เออ
แกนอนยิ้มพี่เก่ง
อา
แกนอนยิ้มแล้วแกก็บอกว่าพระสวดไปเถอะสวดให้ผมหน่อย สวดให้หน่อยผมจะ ได้บุญเยอะๆสวดให้หน่อยสวดแบบพูดแบบเนี้ย สักพักหนึ่ง พอพูดแบบนี้สักพักหนึ่งชายก็เริ่มรู้สึกกลัวแล้ว
ครับ
กลัวแต่ไม่รู้จะทำยังไง
อืม
เขาก็เห็นเป็นร่างของลุงคนนี้ค่อยๆลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
อือฮึ
ลุกขึ้นเสร็จปุ๊บก็เดินไปตรงปลายเท้าของชาย
ครับ
แล้วสักพักหนึ่งก็ค่อยๆถอยหลังตอนแรกชายคิดว่าจะถอยหลังออก
อืม อืม
ปรากฏว่าไม่ได้ถอยหลังออกพี่เก่ง
ถอย
คือถอยหลังแล้วร่างมันค่อยๆเลื่อนขึ้นไปจากตรงปลายมุ้งอะเลื่อน เหมือนเป็นงูที่มันเลื้อยขึ้นไปบน
บนเชือก
เพดานมุ้งพี่เก่ง
เหรอ
แล้วสักพักหนึ่งร่างนั้นเนี่ยก็ หยุดแล้วก็มันเป็นร่างที่นอนเหมือนนอนประจันหน้ากันอยู่อะพี่
เขาลอยอยู่บนมุ้งแล้วพระ
ก็
ชัยนอนอยู่ข้างล่าง
ใช่ก็คือตัว
ประจันหน้ากันอย่างงี้อืม
ใช่ตัวค่อยๆเลื่อนไปบนไอ้ตรงข้างบนเพดานมุ้งอะพี่เก่ง
หลังคามุ้ง
ใช่
อืม
แล้วก็นอนมองมาทางพระชัยแล้วก็ยิ้ม แล้วก็หัวเราะบอกเนี่ย ที่บ้านนอนไม่สบายเลยพระ
เออ
ขอนอนด้วยนะ
เออ
สวดมนต์ด้วยหน่อยนะพูดแบบนี้อยู่สักพักนึงอะ
เออ
จนหลังจากที่สวดแบบนี้อยู่สักพักนึงเนี่ยชายก็
ครับ
ทำอะไรไม่ถูกแล้วก็คือเหมือนแบบภาพมันตัดไปเลย
อะฮะ
พอหลังจากที่ภาพตัดไปแล้วเนี่ยตื่นมาเนี่ยก็
อืม
รู้สึกตัวอีกทีนึงเนี่ยก็เหมือนรู้สึกว่ามันเหมือนมีแบบ
ครับ
มันเหมือนมีน้ำอะไรที่มันหยดลงมาโดนตามหน้าตามตัวพี่เจ
อืม
ก็คือพอหลังจากที่ตั้งสติได้อะไรได้แล้วเนี่ย
ครับ
ชายก็คิดว่าเฮ้ยหรือว่าฝนตกเป็นน้ำฝนขึ้นอะไรหรือเปล่าก็ลืมตา
อา อา
ไปดูด้วยความงัวเงียงเงีย
อืม
ปรากฏว่าพอลืมตาไปดูด้วยความงัวเงียงเงียพี่เก่ง
ครับ
สิ่งที่เห็นคือร่างของชายแก่คนนี้ยังอยู่ที่เดิม
เออ
ยังติดอยู่บนหลังมุ้งที่เดิมแล้วที่สำคัญคือไอ้ที่ตัวแกเนี่ยมันเหมือนมีเป็นน้ำเลือดเป็นน้ำเหลืองอะไรเนี่ยค่อยๆหยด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 
อืม อืมอืม
ลงมาจนเลอะพวกจีวรเลอะหน้าของชายอ่ะ
อะฮะ
แล้วชายก็คราวนี้ก็ไม่รู้ทำไงก็เลยตะโกนไปสุดเสียงเลยบอกช่วยด้วยกลัวแล้ว
อือฮึ
จนสักพักหนึ่งเนี่ยพอหลังจากที่ตะโกนไปสุดเสียงเนี่ย
ครับ
สักพักหนึ่งร่างชายแก่คนนี้ก็หัวเราะ แล้วก็ค่อยๆหายไป พอร่างของชายแก่คนนี้ค่อยๆหายไปเสร็จปุ๊บก็
ครับ อืม
มีเป็นเสียงเคาะ ก็คือปรากฏว่าเป็นเพื่อนของพระชายเนี่ยที่นอนอยู่กุฏิข้างๆกันเนี่ย
อา อา
ได้ยินเสียง ก็เลยเดินมาเรียก
อะฮะ ครับ
แล้วก็เดินทาง ชายเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเริ่มรู้สึกตัวแล้วก็เริ่มควบคุมตัวเริ่มอะไรได้แล้วก็รีบลุกออกจากมุ้งแล้วก็
อืม
รีบไปเปิดประตูให้พระเพื่อนเนี่ยเข้ามาเพื่อนก็ถามว่าท่านเป็นไร
อืมๆ ครับ
นอนละเมอหรือเปล่าเนี่ย
อะฮะ
ร้องโวยวายโวยวายอะไรแบบเนี้ย
อืม
ชายก็พอหลังจากที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็รีบเล่าให้เพื่อนฟังว่าเนี่ย
ครับ
เจออย่างนี้อย่างนี้เจอลุงคนแก่เนี่ยที่บ้านที่ไปสวดเนี่ยมาหาอะไรแบบเนี้ย
อืม
ก็หลังจากที่พูดยังไม่ทันขาดคำ
อือฮึ
ชัยก็เห็น
เห็นอะไร
ว่าข้างหลังของพระเพื่อนเนี่ย
อืม
เป็นชายแก่คนนี้พี่เก่งยืนยิ้มอยู่ข้างหลังของพระเพื่อนองค์เนี้ย
โอ้โฮ
พอเห็นแบบนั้นเสร็จแล้วเนี่ย ชายก็ตกใจแล้วก็
อืม
ร้องแบบเฮ้ยนั่นไงนั่นไงพอร้องแบบนั้นเสร็จปุ๊บ
อื มๆๆ
ก็พระเพื่อนเนี่ยก็หันไปดูแล้วก็บอกว่า
ครับ
ไม่เห็นมีเลย
อืม
มีอะไรอ่ะร้องอะไรเนี่ยท่านเป็นอะไรเนี่ยกลัวอะไรเนี่ยจะกลัวทำไมล่ะ
เออๆๆๆ อืม
ก็แค่สวดมนต์ให้เขา
อะฮะ
แค่นั้นเอง
ครับ
พูดแบบเนี้ยชายบอกว่าพอหลังจากที่พอได้ยินเสียงพูดแบบเนี้ย
อืม
ชายเริ่มรู้สึกแปลกๆเพราะ
อืม
เสียงที่ได้ยินเนี่ยมันไม่ใช่เสียง ของพระที่เป็นเพื่อนของชาย
อ้าวแล้วไม่ใช่เสียงพระแล้วเป็นเสียงใครอะ
สักพักหนึ่งพี่เก่งจากที่เห็นว่าเป็นพระเพื่อนเนี่ย
อืม
จีวร ไม่ จีวรพวกไอ้พวกจีวรพวกอะไรพวกเนี้ย มันค่อยๆหลุดไปหลุดไปพี่เก่งไปจากเพื่อนแล้วก็เห็นว่าเพื่อนของชายเนี่ยยืนยิ้มแล้วก็ยืนหัวเราะอยู่ สักพักหนึ่งร่างนั้นเปลี่ยนเป็นร่างของชายแก่คนนั้นพี่เก่ง
โอ๊ย
พอเห็นแบบนั้นเสร็จปุ๊บ แล้วคือชายตอนเนี้ยคือทำอะไรไม่ถูกแล้วอะ
อืม
ชายแก่คนนั้นก็พูดว่า
ครับ
ก็บอกแล้วไง มันนอนไม่สบายขอนอนด้วยแค่นี้เอง
โอ้โฮ
ไม่เห็นเป็นไรเลย
โอ้โฮ
สวดมนต์ให้หน่อยสวดมนต์ให้เยอะๆให้หน่อยนะ
อืม อืม
พอพูดเสร็จปุ๊บชายก็ทำอะไรไม่ถูกรีบถอยหลังกลับเข้ามากุฏิแล้วก็ปิดกุฏิ
ครับ อืม
พอปิดเสร็จแล้วเนี่ย ปรากฏว่ามันเหมือนมีเสียงเคาะเนี่ยดังอยู่รอบกุฏิเลยพี่เก่ง
อือฮึ
คราวนี้เนี่ยพระชายก็ด้วยความที่กลัวก็กลัวแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง
อืม
ก็เลยนอนสวดมนต์นั่งสวดมนต์อยู่ในกุฏิอยู่แบบนั้นเนี่ยจนถึงประมาณสักตีสามตีสี่
อืมอืม ครับ
สักชายบอกว่าอีตอนที่นอนแล้วก็นั่งสวดมนต์อยู่เนี่ย
อืมอืม
มันมีเสียงเคาะเหมือนมีเสียงอะไรเนี่ยเดินอยู่ในกุฏิตลอดเวลาเลย
เออ
แต่ไม่เห็นร่างคน
ครับ
ก็คือพอสักพักหนึ่ง ชายบอกว่านั่งสวดมนต์ไปจนถึงตอนไหนก็ไม่รู้ทั้งกลัวทั้งอะไรและตอนนั้นเนี่ยก็มีเสียงเคาะประตูอีกคราวเนี้ยแต่คราวนี้เป็นเวลาประมาณใกล้เช้าแล้ว
อืม อืม ครับ อืม
พอมีเสียงเคาะประตูอีกชายก็ไม่กล้าไปเปิดคราวนี้เนี่ยพอหลังจากที่ไม่กล้าไปเปิดเนี่ยก็มีเสียงคราวนี้เป็นเสียงของเพื่อนของพระชัยจริงๆพี่เก่ง
อะฮะๆ
เรียกว่าเฮ้ย ทำไมยังไม่ตื่นอีกเนี่ยสายแล้วเนี่ย
อืมอืม
จะตี 5แล้วยังไม่ตื่นอีกนอนอะไรแบบนี้
อืม อืม
ก็คือพอชายพอได้ยินแบบนั้นเสร็จปุ๊บตอนแรกก็ไม่แน่ใจ คราวนี้พอหลังจากที่ยืนฟังอยู่สักพักหนึ่งจนแน่ใจว่าเป็นพระที่เป็นเพื่อนของตัวเองแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ค่อยๆไปเปิดประตู
อืม
พอไปเปิดประตูเนี่ยก็ปรากฏว่าเป็นเพื่อนของพระชัยจริงๆ พอเห็นเพื่อนมายืนอยู่หน้าประตูแบบเนี้ยทางพระชัยร้องไห้เลยพี่เก่งต่อยหูเลย
อืมอืม
คือเหมือนกลัวสุดขีดอะ
ครับ
พระเพื่อนก็ตกใจว่าเอ้าเป็นอะไรวะคราวนี้เนี่ยพอหลังจากที่มา
เออ
สืบสาวราวเรื่องแล้วมาเล่าให้ฟังกันแล้วเนี่ย
อือฮึ อืมอืม
ทางเพื่อนก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปบอก หลวงตาดีกว่าเผื่อท่านจะช่วยอะไรได้บ้างแล้วเมื่อวานอ่ะ ก็คือทั้งคู่เนี่ย ก็คือตอนก่อนที่จะกลับเนี่ยก็คือเหมือนไปพูดเล่นพูดอะไรคือเหมือนพูดลบหลู่อะพี่เก่งแต่ชายไม่ได้บอกว่าไปพูดอะไรตอนที่รถกำลังจะขับกลับมาเนี่ย
ครับ อืม อือฮึอือฮึ
ก็หลังจากที่ไปเล่าให้หลวงตาฟังเนี่ยก็ หลวงตาก็เนี่ย พอดีเช้าเนี่ยก็มีนิมนต์อยู่เหมือนเดิมที่ให้ไปสวดบ้านหลังเดิมเลยตอนแรกชัยบอกว่าชัยจะไม่ไป
ครับ อือฮึ อืม
คราวนี้พอนึกไปนึกมาก็เลยคิดว่าเนี่ย ยังไงก็ตัดสินใจไปหน่อยแล้วกันเผื่อจะไปอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้
อือฮึ อืมอืม
ลุงคนนี้บ้าง
ครับ
ก็พอหลังจากที่ไปถึงบ้านแล้วเนี่ยอีตอนที่เดินขึ้นมาบนบ้านเนี่ย
อือฮึ
ก็เห็นเป็นโลงศพเห็นเป็นพวงหรีด
ครับ อืม
แล้วคราวนี้มันมีรูปหน้าศพตั้งอยู่ด้วยพี่เก่ง
เออ
ชายบอกว่าชัดเลยเป็นลุงคนนี้เลยที่ไปหาเมื่อคืน
เออ
ที่ไปเดินอยู่แบบพอจะเห็นนั่นเสร็จปุ๊บตอนแรกก็กล้าๆกลัวๆคราวนี้เนี่ยทางหลวงตาบอกเนี่ยไปเถอะไปสวด
ครับ อืมอืม
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาหน่อยไปบอกกล่าวเขาหน่อยที่
ครับ
พูดจาลบหลู่พูดเล่นพูดอะไรกันแบบเนี้ยก
อืมอืม
็คือพอหลังจากที่สวดมนต์สวดอะไรเสร็จเนี่ยทาง ชัยแล้วก็เพื่อนเนี่ยก็ไปยืนอยู่หน้าโลงศพ
ครับ อือฮึ
แล้วก็แบบทำการสวดเหมือนแบบอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแล้วก็
อืม
อธิษฐานในใจว่าเนี่ยผมมา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ตาแล้วนะไม่ต้องตามผมไปแล้วนะอะไรแบบเนี้ย
ครับครับ <clears throat>
ก็พอหลังจากที่ยืนสวดเสร็จอะไรเสร็จแล้วสักพักหนึ่งพี่เก่งอีตอนที่จะมาจะเดินกลับ
อือฮึ อืม อืม
ตอนจะหันหลังเดินกลับ
ครับ
มันก็มีเสียงเคาะดังก๊อกก๊อกก๊อก
มาจากในโรงเหมือนเดิม
มาจากในโรงเหมือนเดิม
โอ้โฮ
คราวนี้พอได้ยินแบบนั้นเสร็จเนี่ย ชายบอกว่าอีตอนที่เดินลงมาจากบ้านแล้วเนี่ย
อืม
ก็รีบที่จะขึ้นรถกลับให้เร็วที่สุดแต่ก็ยังไม่วายหันไปมองข้างบนบ้าน
ครับ อือฮึ
ชายบอกว่าอีตอนที่หันไปมองข้างบนบ้านเนี่ยภาพที่เห็นคือเป็นร่างของลุงคนเนี้ยนั่งห้อยขาอยู่บนโลงนั้นนะพี่เก่ง
โอ้โฮ
แล้วก็ยิ้ม แล้วก็คือเหมือนมีเสียงอะไรเนี่ยลอยมาตามลมว่า
อืม
ขอบใจมากพระใหม่
ฮะ
แล้วเรื่องราวก็จบลงแค่นี้พี่เก่งเป็นเรื่องราวของน้องชายที่เล่าให้ฟัง
เดี๋ยวนะไอตอนที่เสียงลอยลมมาพูดว่าอะไรนาค
ขอบใจมากพระใหม่
อ๋อขอบใจมากพาใหม่
พูดแบบนี้
โอ้โห
ที่ชายได้ยินตอนนั้น
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ครับ
นะฮะ
นี่นะฮะ
เออเออนะเดี๋ยวนะพี่เก่งแปลกใจอย่างหนึ่ง ไม่รู้ต้นพูดผิดหรือเปล่านะที่บอกว่า
ครับ
ไปสวดกันห้ารูปเนี่ยห้ารูปหรือสี่
คือจริงๆมันต้องเป็นสี่ใช่ไหมพี่เก่งเออสี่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 ใช่ใช่ใช่สี่สี่ผมพูดผิดขอโทษที
ใช่ เออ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  เออ ต้นพูดเออพี่ก็จะแบบไม่กล้าถามเพราะไม่รู้ว่า
สี่สี่พี่
มันไม่แน่ใจแต่คือส่วนใหญ่คือสวดศพมันสี่แล้วไงแต่ไม่รู้แต่
ตัวศพใช่ สี่สี่พี่
ไม่รู้ว่า มันเผื่อแบบมันประเพณีแต่ละที่อะไรมันต่างกันมันไม่เหมือนกันอะไรแบบเนี้ยนะ ก็
สี่สี่พี่
เลยไม่ถามก็เลยเก็บมาถามก็คือสี่นะไปกันสี่
ใช่ใช่ใช่ ครับครับสี่
แสดงว่าคือตอนที่ลงไปตามหลวงตานะก็คือเจอตั้งแต่แรกแล้วแหละแล้วที่ คุณตาคนที่นอนตรงแคร่บอกเนี่ยนอนไม่สบายลูกหลานเปลี่ยนที่นอนให้ก็คือจากเคยนอนที่นอนนิ่มๆน่ะแล้วแกเสียชีวิตอะก็เลยไปนอนอยู่ในโรงแคบๆมันก็เลยไม่สบายอะเนาะ
ใช่ ครับ ใช่พี่
โอ้ย โอ้ตายแล้วยังบ่นเลยอ่ะต้นตาเอ้ยนะฮะ
ครับ
แล้วอารมณ์ไหนก็ไม่รู้นะครับจากบ้านตามมาถึงวัด
ไปวัดเลยพี่
แล้ว ไปกันต้องสี่แล้วทำไมอยู่ดีเจาะจงต้องเป็นพระชัย
โหดมาก
อ๋อ นะฮะบวชใหม่
ครับ
นะครับ พอบวชใหม่ก็บุญหอม
ไป บุญเยอะอ่าใช่
เออ นะบุญมันหอมกลิ่นบุญมันเยอะกว่าพระที่บวชมานาน ก็เลยมาตามเอาบุญคนนี้แหละ
ครับ
สวดให้เยอะๆสวดให้หน่อยจะได้บุญเยอะๆมาขอนอนด้วย
อ่าครับ
ที่ลูกที่บ้านที่นอนไม่สบายเลย
นั่นแหละครับ ครับ
ทำไมเขาไม่ปูที่นอนให้นิ่มๆนะตาจะได้ไม่มาเนาะลูกหลานนี่นะ
นั่นแหละครับ
นะฮะ
ครับ
เออแล้วก็เดชะบุญนะเหมือนจังหวะเนาะ รูปงานศพแตกเพราะว่าปกติแล้วคือยังไงก็ตามแต่งานศพต้องมีรูปหน้าศพอะนะครับเออ
ใช่พี่ ยังไงก็ต้องมี
นี่คือ แมววิ่งชนไปนะกระจกกรอบรูปแตกก็เลยต้องไปทำกรอบรูปใหม่
ครับ อ่า
นะแต่
ใช่
แล้วก็ได้มาเสร็จตอนได้มาตอนที่พระสวดเสร็จพอดี นะครับ
ครับ
โหถ้าเห็นปั้งแล้วแบบ ตอนลงมาตามหลวงตาแล้วลงมาเจอลุงคนนี้แล้วขึ้นไปอ้าวอุ้ยนะคุ้น
โอ้โห มีช็อกกับพี่เก่ง
เออ นะฮะ
ฮะ
นั่นช็อกหนักเลยที่แบบอีดอกที่แบบพระเพื่อนมาเคาะประตูแล้วสุดท้ายกลายเป็นว่าลุงจำแลงแปลงกายมาเป็นพระเนี่ย
และบวชใหม่ๆด้วย
โอ้ลุงนี่ก็แสบ
ใช่พี่เก่งอีตรงเนี้ย
แสบนะ แสบเลย
โอ้โห ครับ
โอ้โหโอ้โหแสบเลยผีลุง นะฮะโอ้คุณตา นะพระ
ครับ
ท่านก็ไม่เว้นเนาะโอ้นั่นคือเรื่องราวประสบการณ์ที่รุ่นน้องไปเจอมานะพระชายนะครับ
ใช่พี่เก่ง
นะฮะที่
ที่รุ่นน้องเล่าให้ฟัง
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหูฟังสนุกสนุกสนุกมาก
ใช่ครับ
น่ากลัวดีน่ากลัวดี
ครับผม
นะโดยเฉพาะช็อตที่แบบ
ครับขอบคุณมากครับ
หน้ารูปมุ้งมานะแล้วก็แบบตัวที่แบบค่อยๆผอมซีดไปกลายเป็นแห้งติดกระดูกร่างที่ลอยไปติดหลังคามุ้งอะจาก
ครับ ครับ เหมือนมันค่อยๆเลื่อนไปติดข้างบนหลังคามุ้งอะพี่แล้วก็นอนประจันหน้ากันแบบเนี้ย
เออ เออเออ เออเออเออโอ้
ปวดมาก
ว้าวเจอแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันอ่ะน้องต้นขอบคุณมากนะสำหรับประสบการณ์เรื่องนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าวันว่างเจอกันเดี๋ยวทักไลน์คุยกันในเฟซนะ
ครับ ครับขอบคุณพี่เก่งเช่นกัน ได้เลยครับพี่ขอบคุณมากครับพี่เก่งรักษาสุขภาพด้วยครับ
ครับผมเช่นกันครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ ครับผม